สวัสดีครับ อยู่กับเราที่ Nexzstep Automotive อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ารถ Isuzu Mu-X นะครับ ตัว RS เลยนะครับ เป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ โดยคันนี้นะครับลูกค้าก็ออกมาใหม่จากศูนย์นะครับ มารับบริการนะครับ ติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันกับเรานะครับ เป็นความหนา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนแบรนด์ Race Guard นะครับผม ซึ่งก่อนติดตั้งเนี่ยเรามีการขัดผิวนะครับ ให้รถเนี่ยเรียบนะครับ แล้วก็เรามีการเคลือบแก้วให้ก่อนติดฟิล์มด้วยนะครับ เพื่อทำให้รถเนี่ยติดฟิล์มไปแล้วเนี่ยมีความเงาฉ่ำมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมพามาชมรายละเอียดในส่วนต่างๆนะครับ ว่าร้านเราต่างจากที่อื่นยังไงนะครับ เราติดตรงไหนให้บ้างนะครับเบื้องต้นก็จะเป็นตรงส่วนที่เป็นสีรถทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นสีแบบนี้นะสีเทานะครับ ก็ ที่เป็นสีรถทั้งหมดเราติดให้ทั้งหมดนะครับ อีกจุดหนึ่งเรามีส่วนไฟหน้านะครับ เป็นฟิล์มกันรอยไฟหน้าเวลาสะเก็ดหินกระแทกเวลาใช้งานนะครับ ในส่วนของ บริเวณที่เป็นสีดำเงาเนี่ยเราก็มีการติดฟิล์มให้นะครับ ในมุมไหนที่เราติดได้เนี่ยเราติดให้ทั้งหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าอันนี้เป็น full wrap ครบเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาตรงนี้กันต่อนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีคิ้วข้างรถเป็นสีดำนะครับ เราก็มีการติดฟิล์มให้ตรงซุ้มล้อทั้งหมดนะครับ บริเวณคิ้วด้านข้างตัว RS เนี่ย อันนี้มีฟิล์มใสกันรอยเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็กระจกข้างก็ติดอยู่แล้วนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ เราติดให้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าในส่วนของบริเวณประตูนะครับ อ่ามือจับต่างๆเนี่ยที่เราใช้งานทุกวันเนี่ยเรามีการติดฟิล์มกันรอยให้นะครับ ใช้งานไม่ต้องกังวลเลย นะครับ อ่าฝาถังเราก็ติดไปถึงขอบด้านในเลยนะครับ เวลาเติมน้ำมันเนี่ยมีการจับอยู่ตลอดนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องสีรถเป็นรอยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับอ่าเราก็มีการติดบริเวณไฟท้ายนะครับ รุ่นนี้จะเป็นไฟแบบใหม่นะครับ ซึ่งยาวมานะครับ จนถึงฝั่งนี้เลยนะครับ อ่ารุ่นเดิมจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้เรามีการติดฟิล์มให้บริเวณดำเงาทั้งหมด แล้วก็โคมไฟท้ายนะครับ อ่าบริเวณ ปลายท่อ diffuser ต่างๆ สีดำติดให้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่รู้จะพูดตรงไหน เพราะว่าเราติดให้ทั้งหมดจริงๆนะครับ ก็ เดี๋ยวในส่วนด้านในกันดีกว่านะครับ ด้านในด้านหลังเนี่ยเราก็จะมีการติดบริเวณชายบันไดนะครับ เวลาเราขึ้นลงรถเนี่ยรองเท้ามีโอกาสที่จะไปโดนนะครับ เราก็จะมีการติดฟิล์มกันรอย protect บริเวณตรงนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนะครับ เวลารองเท้าขึ้นลงเนี่ยสีรถตรงนี้ก็จะกันรอยไปได้เยอะเลยนะครับ ในส่วนของภายในอีกจุดอื่นๆนะครับ พวกคิ้วข้างประตูที่เป็นสีดำเงานะครับแผงเปิดสวิตช์กระจกเนี่ยเปิดเราติดให้ทั้งหมดเลยเป็นฟิล์มกันรอยอย่างดีนะครับ เดี๋ยวพาชมข้างในกันต่อ อันนี้เป็นไฮไลท์เลย อันนี้คือรุ่นนี้ดำเงาเยอะมากๆนะครับ เรามีการติดฟิล์มภายในให้ลูกค้าที่ทำฟิล์มกันรอยภายในกับเราทั้งคันเนี่ยหรือภายนอกเนี่ยเรามีการติดภายในให้ทั้งหมดเลยนะครับอ่าแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณเรือนไมล์นี้นะครับ อ่าบางร้านจะไม่ติดให้แต่เราติดให้นะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ แล้วก็หน้าจอกลางนะครับ หน้าจอเครื่องเสียงเนี่ยเราเป็นฟิล์มแบบไม่ใช้น้ำนะครับสำหรับหน้าจอระบบสัมผัสโดยเฉพาะนะครับอ่าแล้วก็บริเวณเกียร์นะครับอ่าคอนโซล Piano Black เนี่ยอันนี้รุ่นนี้ถ้าไม่ติดบอกเลยว่าเป็นรอยง่ายมากๆ ควรจะติดฟิล์มกันรอยไว้นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนด้านหลังเลยมีชายบันไดให้นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเวลาขึ้นลงเนี่ย รถสูงๆนะครับ ยังไงรองเท้าเนี่ย ก็โดนตรงนี้แน่นอนนะครับ เรามีการติด ฟิล์มกันรอยให้เพราะเหตุผลนี้นั่นเองนะครับ อ่าก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอ่า Isuzu นะครับ Mu-X คันนี้นะครับ ก็ลูกค้าที่สนใจนะครับ ใช้รถ Mu-X หรือว่าจะเป็นรถรุ่นอื่นนะครับ สนใจติดฟิล์มกันรอยรอบคัน หรือว่าฟิล์มกรองแสงนะครับ หรือว่ากล้องบันทึกหน้ารถนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีฟิล์มกันสะเก็ดหินกระจกบานหน้าด้วยนะครับ หรือว่าเป็นชุดแต่งรถยนต์นะครับ สามารถติดต่อร้าน Nexzstep Automotive มาได้เลยนะครับ เรามีครบชุดหลังยินดีให้คำปรึกษาและดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ